จัด เออ อันนี้ดี ไหนที่ว่างวะ เอาไปนั้น มึงดูกล้องมึงดูกล้องกระตุกให้ด้วยเออ ตัวที่สอง
ด้วย
บ้านลับจับไลฟ์ สวัสดีครับ Homeless บ้านลับจับไลฟ์ครับ รายการประหยัดของคนชิลผมเติร์ดพิธีกรประจำรายการครับผม เนี่ย คุณผู้ชมจะเห็นได้เลยว่าวันนี้พวกเราเปลี่ยนโลครับจากในบ้านมาอยู่ข้างนอกนะครับพื้นที่สีเขียวนะครับผมเนื่องในโอกาสพิเศษของเราในวันนี้ครับขอไม่รอช้ากันเลยเชิญแขกรับเชิญของเราในวันนี้มาได้เลยครับผมว่าที่คนที่ใช้ไฟฟ้าน้อยที่สุดในโลกคุณแคทเธอรีนครับ เชิญครับครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เชิญครับเชิญครับ ลื่นคอ สวัสดีครับคุณแคทเธอรีนต้อนรับสู่
สวัสดีค่ะ
Homeless ครับ วันนี้นะครับรายการของเราลงทุนเพื่อคุณโดยเฉพาะเลยกันทีเดียว ผมพูดพันนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรเลย
เห็นตอนมาถึงสตูแอบเห็นทีมงานกำลัง paint ป้ายอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ
อันนี้อันนี้สดจริงครับเพ้นสดกันเลย นี่ครับขนมปี๊บทานได้นะครับผมผมซื้อมาเพื่อคุณแคทเธอรีนโดยเฉพาะเลย
ทานได้จริงๆใช่ไหมคะ
ทานได้จริงครับเชิญครับเดี๋ยวผมทานด้วย เปิดได้ไหมฮะ ทีมงาน ทีมงานเปิดเปิดให้คุณเคสหน่อย ได้ไหม แข็งแรงจริงๆเชิญครับเชิญก่อนเลยครับ
แข็งแรงจริงค่ะ
หืม
เดี๋ยวทานพร้อมกันก็ได้ค่ะคุณเติร์น
เอามา สามสี่ หืมอ่ะ มาเข้าหัวข้อกันเลยดีกว่าสิ่งที่ผมอยากถามคุณ ไอตัวที่มาครับของชื่อว่า เป็นว่าที่คนที่ไฟใช้ไฟฟ้าน้อยที่สุดในโลกครับมันมายังไงครับผมอยากทราบอธิบายให้ผมทราบหน่อยครับ
ก็ต้องเล่าย้อนไปสมัยที่ยังเช่าห้องอยู่กับเพื่อนค่ะ ตอนนั้นก็อยู่กับรูมเมทอีกคน ก็ฟีลแบ่งแชร์กัน แต่ก็มีอยู่วันนึง เราก็ไปหาอะไรกินในตู้เย็นเนี่ยแหละ
แต่ตู้เย็นร้อนแล้วก็อับมาก พอเป็นแบบนี้ใช้ไปนานๆ ประสิทธิภาพก็ตก แถมกินไฟก็เยอะขึ้นเยอะขึ้น แต่เมื่อก่อนเราไม่รู้ จนวันค่าไฟออกเท่านั้นแหละ เปรี้ยง หกพันกว่าบาทเลย
โห รายการของผมราคายังไม่เท่าของคุณเคสเลยครับ
ใช่ค่ะ เราก็มาจับเข่าคุยกับเพื่อนว่าควรทำยังไงกันดี เราก็เลยลองศึกษาและเริ่มจากวิธีง่ายๆดู แบบปิดปลั๊กและถอดปลั๊กเมื่อไม่ใช้ เปิดหน้าต่างแทนเปิดไฟ ปิดแอร์และใช้พัดลม ซักผ้าทีละเยอะๆ รีดผ้าทีละเยอะๆ ช่วงแรกอาจจะยังไม่ชิน ก็เลยทำเช็คลิสต์ติดทั่วห้อง เป็นแบบโพสต์อิท ถ้าเกิดไม่ทำก็เสียทีละยี่สิบเป็นค่าส่วนกลาง ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนค่าไฟงวดหน้ามา จาก หกพัน กว่าๆเนี่ย เหลือแค่ สองพัน ปลายๆเอง
โห สุดยอดจริงต้องชื่นชมคุณเคสเลยครับ Amazing
แต่สำหรับนักศึกษาที่ยังทำงานอยู่หรือทำงานพาร์ทไทม์ก็ยังมากไปมากๆเลยค่ะคุณเติร์นเราก็เลยเพิ่มมาตรการแบบสุดโต่ง
แบบสุดโต่ง เริ่มจากตัวแปรแรกที่ทำให้อยากเริ่มประหยัดไฟ คือตู้เย็น เราจัดระเบียบตู้เย็นใหม่ ของที่เสียก็นำทิ้ง จะได้กระจายอากาศได้ดี
อันนี้จะทิ้งทำไมเนี่ยยังกินได้อยู่เลย
โอ๊ยเรื่องนั้นนั่นใครสิกินได้
และก็เปลี่ยนเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นแบบประหยัดไฟเบอร์ห้าค่ะ
ถ้าคิดว่ายังเบสิกอยู่ลองฟังต่อดูนะคะ ไอเดียนี้เป็นไอเดียที่เราคิดหาข้อมูลและดัดแปลงกันมาอย่างดี โดยคอนเซปต์ของไอเดียพวกเราเนี่ยคือคิดได้ไง เซฟไฟเวอร์ วิธีแรกตั้งเวลาเปิดปิดเราเตอร์บังคับตัวเองให้นอนไวเพื่อประหยัดไฟ วิธีที่สองแดดคือเตารีดฟรีพับผ้าและจัดให้เรียบ
ตากผ้าแล้วจัดให้เรียบ พับตั้งแต่แห้ง ประหยัดเวลา และลดการใช้เตารีด วิธีที่สาม ไฟดวงเดียวเท่ากับสองดวง
ขอปิดไฟได้ไหมอะ
สิ
ใช้โคมไฟเป็นไฟส่องห้อง ไม่ต้องเปิดไฟ วิธีสุดท้าย ถ้าเปิดแอร์ ตั้งเปิดปิดอัตโนมัติตามเวลา
ก็วิธีนี้เป็นวิธีที่เรายังใช้จนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ หารกับเพื่อนได้สบายๆเลยจาก สองพัน ปลายๆเนี่ยเหลือแค่พันต้นๆหรือบางทีก็หลักร้อยค่ะสามารถหารกันได้ง่ายๆเลยค่ะคุณเติร์ด
คุณเคสสุดยอดจริงผมอยากตบมือให้คุณเป็นไอดอลคนใหม่ของผม ผมอยากประหยัดไฟให้เหมือนคุณมากเลยครับ
เราเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้จริงค่ะวิธีนี้อย่าลืมลองไปทำตามกันดูนะคะ
สาธุครับ สาธุครับโอเคครับ เราได้รับข้อมูลข่าวสารกูรูด้านนี้แล้วนะครับ ถึงเวลาที่สมควรแล้วครับ ขอตัดพักโฆษณาสักครู่เดียว แล้วเจอกันในช่วงต่อไปครับ เกมเกมเกม